นี่เรามาอาปังก้า ใช่ มีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วย
มอริโน่
แล้วก็มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างๆด้วย
เมอริโน่ ไปไป มือโอ้
อาปังก้าตัวใหญ่จัง
คอยาวเลย
แล้ว
มิ้นเดี๋ยวป้าถือให้หนู
โอ้ เอาปากกาด้วยเหรอ เฮ้ยมันมากันเป็นฝูงเลยอ่ะ อยากให้มือตัวนี้โหดมาก
ขอหน่อย ขอหน่อย
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีอ่ะ
หนูไม่มี
ไหนอะแม่เอาปากกา เราเห็นเอาปากกา
แม่ช่วยหนูด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวตายค่อยๆกัน
ไปเล่นชิงช้าดีกว่า
ไปไป
อุ้ยตัวนี้น่ารักแบะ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 
ตอนนี้เราเจออัลปาก้าแล้ว
ล้างมันก่อน ขนนุ่มมากเลยทุกคน
มันไม่โกรธหรอกเขาบอกจับได้
อุ้ยจับได้สองตัวเลย
ตากลมมากเลยอ่ะ